เปิดเขาควันกุ
มันได้ชุกอยู่
โอ้ยก็จะชุกอยู่ติ หิวขาวพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องป้าดหนาพอน้องเดือนจะได้ขอตรวจขออภัยพี่น้องเอ้ย
ผลบ่ทันอาบน้ำ
อืมเริ่มอาบน้ำ
ได้กินข้าวแล้วอันเฮาก็สิลงไปเฮ็ดโอเอาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเป็นชั่วโมงเอา
เป็นอะไรอ่ะเป็นชั่วโมง
พอได้ พอได้พอได้ขานกับเขา แต่ว่าเมื่อนี้ว่าพื้นอันเบิดเงินหลายนะเบิดอยู่แล้ว ค่ารถก็คนละพัน
อย่ามัน คือจะเป็นครั้งสุดท้ายแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเจ้เพิ่นก็เดินเรื่องเฮ็ดบัตรเฮาแล้วเนาะแม่น้องเดือน
แม่น
เฮ็ดบัตรก็บ่แม่นว่าตัวแกจ่ายให้ได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกให้ก่อนเพิ่นก็หักเอาเงินเฮาทีหลังพี่น้อง
โอเค
งวดละ งวดละพันสองพันแหละ
หนึ่งพันสองพันก็ว่ากันไป
เฮาก็เหลือพอได้ฝากให้ลูกใช้อยู่ ก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ย และเป็นปีพุ่นแหละจังสิจุบหนี บัตรก็ได้ก็ยามันเฮาก็ได้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
บ่ฮอดดอก เฮาก็มีเงินเฮาก็โปะให้เพิ่น น้ำมักนาว
อันนี้ออกเนาะมาบ่เบิดเนาะเฮ้ย
เรือเออ
เอาใส่ถ้วยนี่บ่
เออไปถูไอ้
หรือออกเบิดแล้วบ่
บ่บ่
มันสิบูดหรือบ่ออกบ่เบิด
บ่พูดบ่พูด
ออกเบิดก็ได้
เอาขาวตัวนี้
ด้วงซื้อมาพี่น้องเอ้ยห้าสิบบาทก็ถือว่าได้อกได้หลายเติบ
มึงรู้ข่อยนอนเต็งไข่
เออ ใครอยู่ยังถือของเจ้าของเขาถือของ
ถือห้องขาวที่เนาะ
เออถือของผู้เฒ่าตัวเขาผ่ากันติเขาสิว่าโอ้ยมันชื่อไข่แตกไม่กูเขาสิว่าแหละ อืม พี่น้องเอ้ยด้วงอัน ด้วงไม้ กินยำได้ก็แซ่บยำนะ ไม่กาบไข่ไปเขาใส่นี่ได้
เลือกใจจังเลย
กินแบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แหมเหี่ยบ่จ้ะ
มีหยังกินอันนั้น
ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ลูก
ใช่เฮ้ยอันนั้นมันเด้เกลือมันเห็นบ่
น้องขออันนี้
โอ้ยอย่าโค่ยน้ำมันเด้ดูดจุดๆเบิ่งเด้
<laughs> บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วค่ะ
อย่าใส่ร้ายได้เข้มได้ ไทย อือ
อืมใส่ลาย
พอดีกินได้นี่ปุ๊เอ้
มันขวดนี่ลายปวด
ลูกมัน อืม
ลองกินกับผักแพรวพี่น้องแล้วมันจังเขากัน
เนี่ย แล้วก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินพี่น้องเอ้ย ผักเขาก็มาเป็นถุงแล้วนี่เหรอเด้น้ำยังจ้ะ
เน่า
อืม มาสูตรใหม่เนาะมีน้ำมะนาวให้พ่ออีกด้วย
มาเหมือนนะเขาหายไปหน่อยเด้
อืม บุเขากันพอ ก็พริกไทยพี่น้องเอ้ยเข้ากัน
บางวันโอเค ลูกมันน้อย
มือนี้
อืม
อืม บ่ได้เอาซอสเขาเนาะมาใส่เนาะแซ่บเลย มื้อนี้ตอนเที่ยงได้กินข้าวฮ้อน แต่ละมื้อนั่นได้กินข้าวเย็นและตอนเที่ยง เพราะว่าหุงข้าวตอนเช้าแล้วตอนแลงเลยเนาะแม่น้องเดือน
แม่ อันนี้มาหอดกระแลนหุ้งเขา
ต้องซอสก่อน
กินข้าวแล้วแล้วก็ ลงเพจโอ
ใส่ข้าวน้ำซอสก็ได้
แม็กกี้
อยู่เลือดลวก
ไข่ลูกนี่ หกหน่วยหาสิบบาท บางคนเขาเจ้าก็สิอัน ใส่มังนาวน้ำให้มันสม แต่ห้ามบ่มัก
กินกับกับตำบักหุ่งกับข้าวกันพี่น้องเอ้ย เขาก็คักกินกับพวกมันตำพวกมัน
อยู่น้ำกันพี่น้องเลยแล้วก็จ้านคิดเนี่ย แล้วกันสั่ง ผู้ละห้าสิบห้าสิบไข่ลูก ผู้ละห้าสิบบาท
โอ้ยโอ้ย
น้ำไม้มังตอกอีกผู้ละ โลสองโล
จะว่าหิวมาลายจนแขนโกง
มาแล้วก็ปั้นกัน มันถึกเนาะ ช้ามันทุ่งหาสิบ
ทำทุ่งเลาะ
เออช้าทุ่งละ ไข่ด้านมันนี่นะ มันสิแซ่บแบบว่าบ่กินกับข้าว กินกับข้าวมันก็บ่แซ่บพี่น้อง
รถตู้เขาปะให้ย่างเขามาตั้งแต่อยู่ซอยผู้
ปักซอย มันแคบมันเข้ามาบ่ได้
ทางมันแคบ เขามามันผัดมีรถส่งสินค้าเต็มเลย ยามมื้อแลง
รถส่งของ ว่าเขาอยู่ใกล้โรงงานพี่น้องเลย
ยามมื้อแลงคนมา
โรงงานอันโรงพิมพ์ติดติดอันหนาหนาใส่ก่อสร้างฮะเนาะ ลูกน้องก็พักกันเทิงเลย
อืม เขาอยู่ครับเลยบ่
อืม
ให้เหรอเนี่ยนะ มีบนพักบนเช่าของลูกน้องเพราะ บนยากอันเที่ยวไปเที่ยวมานะ
คนลาวกันเนี่ย
เนื้อหันนะ อืม
เห็นงานแล้วก็รีบของห้องไผห้องมันคือเฮาหั่นแหละ
คือเขาถ่ายอันทุกคนเบิ่งอัน มือนี่คนไปต่อบัตรอ่ะอันนี้ยังหน่อยนะแม่น้องเดือน
ที่จริงนะ แม่น้องเดือนถ่ายเลยพี่น้องเลย ตอนคนหลายๆนะ ถ่ายเลยอัน มีเจ้าหน้าที่เพิ่นย่างมาบอกว่าบ่ว่าบ่ให้ถ่ายคลิปบ่ให้ถ่ายรูป
จบเลยเอาลงเลยบ่ จบเลย
บ่ถ่ายแล้วเขาก็ลบ
อืม
เพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ เขาก็ลบแล้ว เป็นหยังมาบ่คุ้ม
เขาเนี่ย
คือหมองเขาอยู่คือจะไม่ต้องเดินถ่ายเมื่อนั้น Fc คอมเมนต์ว่า โอ้ถ่ายของนั่นของนี่ ยังเพิ่นว่าแม่น้องเดือนก็ลืม
โอ้คนรู้จักกันพี่น้อง
ลาวคือกันพี่น้องเอ้ยคนรู้จักกัน คนไทยแม่น้องเดือนก็บ่ได้ถ่ายดอก ถ่ายแต่คนลาวกันเนี่ยแล้วพอน้องเดือน
อืม
บ้านเดียวกัน ถ่ายเขาจะบ่ได้ถ่ายดอก แต่ว่าเขาจะบ่เป็นนั่นสบายดีคือบ้านเฮาซื่อเนาะพอน้องเดือน
อืม หมายว่าคนลาวเต็มอยู่ไทยไปใจพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาน่ะสมมุติว่าไปดำนารับจ้างซะเอาหลักๆ สมมุติว่ายามนี่ก็เนาะหน้าฝน มื้อละแสนบาทคุมื้อ
ฉันกีบ
เออมื้อละ <laughs> มื้อละแสนกีบพี่น้องเอ้ยมันบ่ฮอดสองร้อยบาทคุมื้อนี้เงินมันขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ย บาทนี้นับแต่มักพริกเป็นนัว ในห้างของห้างค้าเขาแบบว่าเป็นเงินบาทเบิดเท่านั้นบาทเท่านี้บาทเนาะ
มันจะ มันจะคล้องนำเขา
อืม
มันจะราคาขึ้น
ไปมาไปดำหน้ามือหนึ่ง ได้แต่ค่ามักพริกก็เป็นนัวพี่น้องเอ้ย อีหลี แบบชื่อไข่เนี่ยก็ว่าแพงแหละพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้เขาบอกเป็นเงินบาทเลยเนาะ
ขายช่องหน่วยหาพัน
อืม
บ่ได้ครับ
บ่ได้ของหกพุทบ่ได้อีก แต่เก่าแต่เดิมก็เคยหน่วยละพันกีบ หาพันก็สิหาหน่วยเนาะ ผมมื้อในสองหน่วยยังบ่ได้หาพัน มันขึ้นช่วงปีบางกี้นี่แหละแห้งพี่น้องเอ้ยเงินก็ได้มันเงินขึ้นเงินเฟ้อมันเฟ้อ ปีบางกี้แห้งหนักอีหลี หนักอีหลีถึงช่วงโควิด
กินจะไม่เคยไข่จนนั่งอยู่ไหน
ไป
หนักยังซีหน่อย
เอา
มันขึ้นมาแรงบ่
ขึ้นมาลงเนาะ
อันนั้นมันแตกเนาะ
เป่าเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วก็เสาพี่น้องเอ้ย เนาะแม่น้องเดือน เสาแทนแบบลูกเต้าเฮาอีกสิใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะ คิดจะอนาคตโอ้ ลูกหลานเฮา เฮาก็มีลูกละ เขาใหญ่มาจากเขาเทศสิหาแนวใด
ลูกผู้ใหญ่บ่
น้อย
น้อยบ่ เกลือมันผิดไทยพี่น้องเขาว่าค่ะ แล้วก็มีอันคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องเลย กูเพิ่นเม่นเข้ามา มันเลือกก็สิตอบในคลิปนี้เนาะ คลิปที่น้องเลื่อนถ่ายน้องเลื่อนว่า อัน เดี๋ยวมาแต่ต่อบัตรเดี๋ยวเงินออกเนาะเพราะมันค่าเงินเขาก็ออก สิไปซื้อพวกพริกแป้งนัว พวกผงชูรสน้ำมันพืชมาไว้อัน ช่วยขัวไข่แกงไข่นะพอน้องเดือน แต่มี Fc คอมเมนต์ว่า ญาติพี่น้องผู้มาอยู่ก่อนกับบ่แบ่งปันกันบ่เพิ่นว่าอย่างนี้แหละพี่น้องเลย อันนี้ก็อยากมาตอบแนนคลิปนี้ ถ้าบ่อยากให้คอมเมนต์แนวนั้นพี่น้องจ้า เดี๋ยวอันเพิ่นเข้ามาอ่านเนาะพอน้องเดือน
อืม
มันก็สิรู้สึกบ่ดีเพราะว่า ถ้าเฮาอยู่บ้านเมืองเฮาพี่น้องเอ้ยว่าพื้นเขาเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะพอน้องเดือน หาอยู่หากินตามธรรมชาติก็แบ่งปันกันได้พี่น้องเอ้ย เอื้อยน้องก็เขาเจ้าก็ส่ง คือจังแม่เฮาอยู่บ้านเขาเจ้าก็ส่งให้กินเรื่อยๆนะพอน้องเดือนทำมาทำงานหาปูหาปลาก็ เพิ่นไปหาเพิ่นก็ส่งให้ แต่ว่ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย ไผก็เหตุการณ์เหตุงานเฮาก็ต้องกุ้มไผกุ้มมันเฮาสิหวังเพิ่งเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นสิ
กลุ่มตัวไฟตัวมันนั่นดีที่สุด
เพิ่นสิหวังเพิ่งเฮาก็บ่ได้นะพองเดือน
อืม
ให้ได้เท่าที่แบ่งปันกันได้พี่น้องเอ้ย คือหมากไม้หมากตอกเฮาซื้อมาหลายแล้วก็แบ่งปันกันกินได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีหยังเฮาสิไปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮาได้อยู่แต่ว่า เฮาก็ต้องมีความเกรงใจกันเนาะพ่อน้องเดือน เฮาก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นก็เกรงใจเฮา อันเว้าง่ายๆคือกลุ่มไผกลุ่มมันน่ะดีที่สุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดงานก็ได้ค่าแรงสำคัญ ไผอยากได้หลายก็เฮ็ดโอเอาทุกคนไผก็เมื่อยเนาะพ่อน้องเดือน ไผก็อยากเก็บอยากกำไผก็มีครอบมีครัวแหละพี่น้องเอ้ยก็ บ่อยากให้คอมเมนต์แนวนั้น มันคือจั่งเป็นห่วงเฮาแต่เบิ่งอีกจั่งหนึ่งก็คือจั่งยุแยงเฮาเนาะพ่อน้องเดือน
มื้อนี้เขามาให้กำลังใจกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
งาน
แล้วก็ขอบคุณ ลุงป้าน้าอา เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย
อื่นซะก่อน
<coughs> ที่เขามาให้กำลังใจเขาไปอ่านคอมเมนต์ในมื้อ ขี่รถมาโอ้ อยากว่าว อยากอยากว่าว
เจ้านะ
<laughs> ท่านได้เกินข่าวของอยากว่าว เอ Fc ก็เมนเข้ามาอีก ยาเพิ่นแล้ว เขาอิ่มไปเลยไปรักของเขาแล้ว
ป้าหิวข้าวบ่ได้กินข้าวแต่เช้า เมื่อวานกินข้าวอันกับต้มมาม่า บ้านนี้กินข้าว
อันนี้คือข้าวเช้ากับข้าวเพลของเฮาพี่น้องเอ้ย
จะจักโมงเลย
อ่ะสองโมงเลย
กินข้าวแล้วจะเมื่อได้หนึ่งก็ต้องลงเฮ็ดงานเนาะบ่ได้ขาโอบ่ได้แดดเลยเนาะ
ซอยเถอะหนู
อยู่ห้องบ่เป็นตาอยู่พี่น้องมันร้อน
น้ำเย็นอยู่
น้ำเย็นบ่มีบ่ได้ไปซื้อน้ำแข็ง
บ่ได้น้ำอยู่ในจอก ไว้ในห้องมันได้พัดลมเป็นบางเลยโต ถ้าจุกท้องแล้วบัดนี้กินเข้าไปแล้วก็ได้ เอาว่าเขาอยู่หน่อย เอิ้นใช่ปะ
จัก สู้ชีวิตกันนานพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันกับแต่ละคน พากันเมาโอจะสัวจังใด
อันนี้ก็เอาไว้นะครับ เอาไว้เลี้ยวแรงอีกพี่น้องเอ้ย
คันหมดแล้วชวนกันเฮ็ดโอพี่น้องเอ้ยตกลงกันแล้วก็ มื้อนี้พายุจะคนมาเฮ็ดนำกันเบิดทุกคนเนาะสองเดือน สู้ขนาด <laughs> จะหอนแห้งเลย ปาด เหือสำอันน้ำลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อจะได้กับพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดี